สวัสดีครับ สวัสดีแซมซายครับ สวัสดีมิตรรักคุณผู้ชมทุกท่านครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดสมานรัตนารามนะครับอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราครับ วันนี้ผมจะพามาชมครับ มหกรรมหนังกลางแปลงครับ เนื่องในวันพ่อแห่งชาตินะครับ วันนี้มีโอกาสดีครับ ได้มาไหว้พระขอพร แล้วก็มาชมภาพยนตร์นะครับ โดยมีหน่วยหนังเข้าร่วมนะครับ ประมาณที่ทราบมานะครับ ประมาณสักสามสิบกว่าหน่วยนะครับสามสิบหน่วยนะครับ ผมจะเริ่มจากทางทิศตะวันออกไปเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าหน่วยนี้เป็นระบบฟิล์มหรือระบบดิจิตอลนะครับ โดยมีทั้งระบบฟิล์มแล้วก็ระบบดิจิตอลนะครับ เข้าร่วมในงานครั้งนี้นะครับ ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ หน่วยแรกเป็นของณัฐมนภาพยนตร์นะครับ ตำบลหัวลำโพงครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า แปด แปด หนึ่ง เก้า นะครับ อาจจะใช้เวลาในการแจ้งไวนิดนึงนะครับเรียกว่ามีหลายหน่วยนะครับ แล้วก็หน่วยที่สองนะครับปราโมทอินเตอร์ครับดิจิตอลครับศิษย์หลวงพ่อชิดนะครับ เบอร์โทรครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ สี่ แปด สาม หก สอง เก้า นะครับ แล้วก็ไปจอต่อไปครับยังไม่ได้ลงจอนะครับ ตรงนี้มันเป็นสนามที่จอดรถนะครับ ก็จะมีรถถอยเข้าออกนะครับ จะมีรถถอยเข้าออก จอที่สามยังไม่ได้กลางครับ แต่ก็กำลังลงอุปกรณ์กันนะครับกำลังลงอุปกรณ์จอที่สี่นะครับ จอที่สามกำลังลงอุปกรณ์นะครับ ผมไม่มั่นใจว่าเป็นหน่วยของอะไรนะครับ จอที่สามเป็นหน่วยของอะไรครับ ใช่ครับปานการไฟฟ้านะครับอ๋อกำลังจะลงจอนะครับ เป็นระบบดิจิตอลนะครับ แล้วก็จอต่อมาครับ เจริญสุขภาพยนตร์ครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า สอง หก สี่ ศูนย์ สอง นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นฉายระบบดิจิตอลนะครับนะครับ มันจะเป็นฉายระบบดิจิตอลนะครับ ฉายดิจิตอลแล้วก็จอต่อมาเลยนะครับ อาทิตย์ซาวครับ อาทิตย์ซาวภาพยนตร์อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ ห้า ห้า ห้าแปดเก้าห้า นะครับ อันนี้เป็นระบบ ดิจิตอลนะครับ ใช้ระบบดิจิตอล เป็นอุปกรณ์เครื่องเสียงนะครับ ใช้เป็นของ Vortex นะครับ ทิปซาวภาพยนตร์นะครับ
ที่จริงต้องเปลี่ยนใหม่นะพร้อมพร้อมเครื่องไฟเลยเนี่ย
หน่วยต่อมาครับเป็นหน่วยของแสวงขออภัยครับแสงสายันภาพยนตร์ครับ อำเภอจะจังหวัดฉะเชิงเทราครับเบอร์โทรศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง ห้า สี่ สี่ สาม สาม ห้านะครับ ตอนนี้มีหลายจอมากนะครับ ขออนุญาตนะครับ นี่เป็นระบบเสียงนะครับ ของแสงสายันภาพยนตร์นะครับ แล้วก็หน่วยต่อมานะครับ เอกเอโอ๊ตนะครับภาพยนตร์นะครับ อยู่แปลงยาวครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้านะครับ สี่ สาม สอง หก หนึ่ง หก สองนะครับ มันน่าจะย้อนแสงนิดๆนะครับ สวัสดีครับขออนุญาตครับ ขอบคุณครับพี่ทำไปเลยครับ วันนี้มีประมาณกี่จอครับพี่
เท่าที่ลงทะเบียนกันยี่สิบแปดจอ
ยี่สิบแปดใช่ไหมครับพี่อ๋อยี่สิบแปดจอนะครับวันนี้
แต่ไม่รู้ว่ายอดจริงหรือเปล่าต้องต้องเช็คที่กองอำนวยการ
อ๋อครับพี่
ตามลงทะเบียนยี่สิบแปด
เอาลงทะเบียนยี่สิบแปดจอนะครับพี่ ขอบคุณครับผมพี่ มาจอต่อมานะครับวรากรครับวรากรสี่สอง แปดเก้าภาพยนตร์นะครับอยู่แปดริ้วนะครับ เบอร์โทร มีหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับ อันนี้เป็นระบบของ วรากรนะครับน่าจะมีไฟ กระแทก ด้วยนะครับ เบอร์โทรศูนย์ เก้า แปด สอง ศูนย์ ห้า แปด หนึ่ง สาม ห้านะครับกำลังเซตอุปกรณ์กำลังเซต ระบบกันอยู่นะครับ เดี๋ยวมาชม อุปกรณ์กันนะครับ อันนี้ก็ฉายระบบน่าจะเป็นระบบดิจิตอลนะครับ วันนี้มีทั้งระบบดิจิตอลแล้วก็ ระบบฟิล์มนะครับ นี่เป็นอุปกรณ์ของวรากรนะครับ วรากรภาพยนตร์นะครับ หน่วยต่อมานะครับ ทิพเกสรภาพยนตร์นะครับโอ้ขอบจอสีแดงครับหน่วยนี้ จอแดงแรงฤทธิ์ เป็นจอแดงแรงฤทธิ์ เป็นระบบเสียง New Tech นะครับ ก็จะฉายในระบบดิจิตอลนะครับ นี่เป็นจอสีแดง ขอบจอสีแดงนะครับ แล้วก็มาชมจอต่อไปเลยนะครับ อ่าตะกี้สอบถามไปทางหน่วยหนังครับบอกว่ามีที่ลงทะเบียนประมาณสักยี่สิบแปดหน่วยนะครับ จอต่อมาครับ ชัยชนะภาพยนตร์ครับ ตลาดบางวัว เบอร์โทร ก็จะเป็นศูนย์แปดหนึ่งนะครับ เจ็ดหกหนึ่ง สี่หกสามห้านะครับ อุปกรณ์ก็ ปิดไว้อยู่นะครับตอนนี้ นี่ยังไม่ห้าโมงนะครับสี่โมงนิดๆนะครับ จอต่อมา ก็กำลังเซตอุปกรณ์ครับตอนนี้เป็นระบบฟิล์มนะฮะ ตอนนี้เป็นระบบฟิล์มครับ โอ้กำลังหมุนฟิล์ม กำลังเช็คฟิล์มเลยครับ นี่เป็นหน่วยของโขผินภาพยนตร์นะครับ อันนี้ฉายระบบฟิล์ม อันนี้ฉายระบบฟิล์มนะครับ ระบบฟิล์มนะครับส่วนอีกจอ น่าจะเป็นหันมาด้านด้านหลังนะฮะ หันหลังมานะฮะ แล้วก็มาดู อีกหน่วยนะครับซึ่งยังไม่ได้ลงจอนะครับ มาชมอีกหน่วยหนึ่งนะครับ ส่วนนี้เป็นจอน่าจะเป็นจอ จอกลางจอใหญ่นะฮะ พัสกรรถเกี่ยวเอนจิเนียริ่งนะครับ ตอนนี้จอน่าจะยี่สิบเมตรนะครับ จอน่าจะยี่สิบเมตร จอยี่สิบเมตรนะครับ เป็นฉายระบบ ฟิล์มนะครับ วันนี้มีระบบฟิล์มนะครับ เดี๋ยวขอข้ามมาดู อันนี้เป็นฉายเป็นระบบฟิล์มนะครับ อุปกรณ์ ตั้งจอ ตั้งเตาไว้เรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่าเป็นแบบไหนนี่ผมไม่ทราบนะครับ <laughs> ดูแต่ว่าเป็น เตาฉาย เป็นหัวฉายระบบฟิล์มนะครับ นะครับ จอน่าจะยี่สิบเมตรนะครับจอนี้ จอน่าจะยี่สิบเมตรครับ ถ้าไม่ผิดนะครับถ้าไม่ผิดแต่อย่างใดถ้าผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าผิดก็ต้องขออภัยด้วย แล้วก็งานนี้ก็จะมี F Epson นะครับมาเปิดบูธ นะครับ มาเปิดบูธ ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลสมานรัตนารามนะครับ หันมาชมจอนี้นะครับ สุริยะภาพยนตร์ครับ ไม่มั่นใจว่าสิบแปดเมตรหรือยี่สิบเมตรนะครับ ลองจอขนาดใหญ่เลยนะครับ เบอร์โทรสุริยะภาพยนตร์นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม หก ห้า ห้า หกนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม หก ห้า ห้า หกนะครับ สุริยะภาพยนตร์นะครับกำลังขึงจอกำลัง ขึ้นจอนะครับ โอ้โหจอค่อนข้าง ค่อนข้างใหญ่นะครับ น่าจะใหญ่อันดับสองของของงานนี้นะครับ สุริยะภาพยนตร์นะครับ ก็ฉายในระบบ ก็เป็นระบบฟิล์มนะครับ ก็เป็นระบบฟิล์มครับ โอ้โหนี่ครับเตาถ่านครับ ของแท้ สุดยอดเลยครับ คิดถึง สมัยก่อนก็ต้องมาดูหนังเตาถ่านนะครับระบบฟิล์มระบบฟิล์มกันนะครับ ฉายระบบฟิล์มนะครับ โอ้โหตอนนี้ก็มียูทูบเบอร์หนึ่งช่องครับผมไม่แน่ใจว่าช่องไหน วันนี้มีจอใหญ่ๆอยู่สองจอนะครับ จอใหญ่ๆก็ประมาณอยู่สองจอ นะครับแล้วก็มี บูธของ Epson นะครับ อันนี้เป็น ระบบเสียงของสุริยะภาพยนตร์นะครับ เห็นแค่ตั้งจอก็นึกถึงสมัยเด็กแล้วครับเพราะว่านึกถึงสมัยก่อนครับ เป็นหัวฉายแบบ เตาถ่านนะครับ สุริยะภาพยนตร์นะครับเป็นเตาถ่าน เป็นเตาถ่านนะครับ อ่าเดี๋ยวพาไปชม จอต่อๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเผื่อมีโอกาสจะมาดูสาวฟิล์มนะฮะ ระบบเสียงบุญทวีซาวครับลำโพงระหับนะครับ จอ อันนี้จอค่อนข้างใหญ่ สวยครับ ดูแล้วสวยงามเลยครับ อ่ะมาดูต่อถัดมาครับ นิวแสงนวรัตน์อินเตอร์นะครับ เบอร์โทรศูนย์ หกสอง สามสองแปดเก้าเจ็ดเก้าสี่นะครับ ศูนย์หกสองสามสองแปดเก้าเจ็ดเก้าสี่นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ ลงระบบเครื่องเสียงครับเนื่องจากว่าเป็นที่ลานจอดรถนะครับ หน่วยต่อมาครับขวัญใจน้องพรครับศิษย์หลวงปู่เหลิมครับ แต่ว่าไม่มีเบอร์โทร ครับนี่เป็นระบบ ระบบเครื่องเสียงของ ขวัญใจน้องพรนะครับ มีเบอร์โทรไหมครับหน่วย อ๋อ ได้ครับ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสองครับ
หกห้าศูนย์
ศูนย์ห้าศูนย์
หกห้าศูนย์
หกห้าศูนย์ ศูนย์เก้าสอง หกห้าศูนย์
สองห้าเก้าแปด
สองห้าเก้าแปดนะครับ ครับผมนี่เป็นหน่วยของขวัญใจน้องพรนะครับ นี่เป็นระบบเสียง
ใช่เขาไม่ได้ใส่ชื่อ
<laughs> ไม่ยังไม่ได้ใส่ป้ายนะครับอ๋อไม่เป็นไรครับ <laughs> วันนี้ฉายระบบดิจิตอลนะ ครับขอบคุณมากครับ อันนี้เดี๋ยวรอให้รถ ถอยแป๊บนะครับ จอต่อมานะครับ เอ่อผมไม่มั่นใจเป็นเป็นหน่วยของอะไรครับแต่ขึ้นว่าช่างเปิ้ลนะครับ เบอร์โทรศูนย์แปดห้า เก้าห้าเก้าเก้าหกศูนย์เก้านะครับ ซีนีมามูฟวี่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ อันนี้ก็จะเป็น ฉายแบบระบบฟิล์มนะครับ นี่ก็จะเป็นฉายแบบระบบฟิล์มนะครับ นี่ ฉายแบบระบบฟิล์ม นะครับ นี่เป็นระบบเสียงของน่าจะเป็นของ Vortex ครับระบบเสียงของ Vortex ครับ อ๋อ อันนี้พาชมอุปกรณ์กันก่อนนะครับ สุดยอดครับเยี่ยมยอดครับ จอต่อมาก็เป็นระบบฟิล์มเหมือนกันนะครับกำลังจะขึ้นจอครับ เป็นจอของนิ้งหน่องภาพยนตร์นะครับ กำลังจะขึ้นจอนะครับผมจำไม่ได้ครับไม่ได้นับจอแล้วว่ามีกี่จอแล้วนะฮะ นิ้งหน่องภาพยนตร์นะครับ กำลังจะขึ้นจอ เป็น ระบบฟิล์มนะครับวันนี้ ตอนนี้ก็กำลังเซตอุปกรณ์กันนะครับ กำลังเซตอุปกรณ์เป็นระบบฟิล์ม ระบบฟิล์มมีกี่หน่วยเลยหนึ่งสองสามสี่สี่ห้า กำลังเซต วันนี้ฉายเรื่องอะไรครับพี่
วันนี้ไอ้หนุ่มหมัดเมา
ไอ้นุ่นบั่นเมา
กับวินป้วนฟัดครับ
อ๋อวินพวนฟัดสองเรื่องใช่ไหมครับอ๋อครับผมประมาณฉายประมาณกี่โมงครับ
ประมาณสองทุ่ม
ประมาณสองทุ่มเริ่มฉายได้นะฮะอ่าครับ นี่ครับ ที่ลานจอดรถหน้าโรงพยาบาลวัดสมานรัตนารามนะครับ มาชมต่อต่อไปเลยครับ น้องเดียภาพยนตร์ครับเป็นจอของน้องเดียภาพยนตร์นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง ห้า เจ็ด หก แปด หนึ่ง ห้า หกนะครับ ส่วนจอน้องอ่าส่วนจอนิ้งหน่องนะครับผมลืมบอกเบอร์โทรนะนิ้งหน่องภาพยนตร์นะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม สอง เจ็ด สอง เก้า หนึ่งนะครับ จอของนิ้งหน่องภาพยนตร์นะครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม สอง เจ็ด สอง เก้า หนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นจอของน้องเดียภาพยนตร์นะครับบอกเบอร์โทรไปแล้วนะครับตะกี้ นี่น่าจะเป็นฉายระบบดิจิตอลนะครับ ตอนนี้หน่วยหนังก็กำลังเริ่มเซตอุปกรณ์กันนะครับเพราะว่า เวลาเริ่มพลบค่ำลงมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เวลาสี่โมง จะห้าสิบเกือบห้าโมงแล้วนะครับ เกือบสิบเจ็ดนาฬิกาแล้วนะครับ ส่วนจอต่อมาก็ขึ้นโครงไปแล้วครับแต่ว่า ยังไม่ได้ขึ้นจอนะครับ ฉายน่าจะเป็นระบบ ระบบดิจิตอลเช่นเดียวกันครับ ต้องขออภัยนะครับจอนี้ผมไม่มี ไม่มีรายชื่อไม่มีเบอร์ไม่มีชื่อ นะครับ จอต่อมาครับเป็นของนิวทานินภาพยนตร์ครับ นิวทานินอ๋อวันนี้ก็ใช้ระบบระบบฟิล์มเหมือนกันครับ นิวทานินภาพยนตร์ครับ เบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ห้า ขอไปครับสี่ ศูนย์ ห้า เก้า ห้า ห้า สองนะครับ นิวทานินภาพยนตร์ครับวันนี้กับระบบฟิล์มนะครับ มาดูระบบเสียง กันสักนิดนะครับ เป็นระบบเสียงของ Acoustic Commander นะครับ สวยๆครับสวยงาม สวยงามครับงานนี้สวยงามมากๆเป็นระบบฟิล์มนะ อีกจอหนึ่งนะครับ มาชมจอถัดมาเลยนะครับ ครับ แสงตะวันภาพยนตร์ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก นะครับ นี่ก็เป็นระบบฟิล์มนะครับ
ต่อครับ
นิวทานินภาพยนตร์
อันนี้เป็นเตาถ่าน สองเตาเลยนะครับ แสงตะวันภาพยนตร์นะครับ สวัสดีครับพี่ ขออนุญาตถ่ายนะครับพี่
ได้เลยครับ
<laughs>
รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ว่าวแล้วรอบนึง ที่ว่าวคือจริงๆเราจะต้องจัดงาน meeting ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ระบบเสียงนะครับ ใช้สองเตาเลยครับ อันนี้เป็นเตาถ่าน เดี๋ยวไปดูถ่านนะครับ
อ่าเดี๋ยวติดตามทางติดตามทางเพจกลุ่มจอเล็กรักหนังกลางแปลง นะครับเดี๋ยวจะปักหมุดว่าเขาเรียกว่าบ้านไทรนะบ้านไทรงาม บ้านไทรงามตำบลอะไรฮะ บ้านไทรงามประจันตคามก็แล้วกันคร่าวๆก่อนแล้วเดี๋ยวติดตามทางเพจก็แล้วกันว่าจะปักหมุดไว้ที่ไหนอย่างไร
อันนี้เป็นเพจของกลุ่มคนรักหนังจอเล็กนะครับ กำลัง ไลฟ์สดอยู่นะครับที่เขากำลังไลฟ์สดอยู่นะครับ ก็อีกหนึ่งจอครับน่าจะเป็นระบบดิจิตอลนะครับ น้องเม้งอินเตอร์ฟิล์มนะครับ เบอร์โทรศูนย์ แปด สอง หนึ่ง ขออภัยครับ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด หนึ่ง เก้า หก สาม เก้า หนึ่ง นะครับ อันนี้จะเป็นระบบดิจิตอลนะครับ จอถัดมาครับเป็นของลุงโลดภาพยนตร์นะครับ ลุงโรจน์ภาพยนตร์เรามาดูระบบเสียง ของลุงโรจน์ภาพยนตร์นะครับ อันนี้เป็นชมรมอนุรักษ์หนังกลางแปลงนะครับของจังหวัดฉะเชิงเทรา จอถัดมาครับ วัฒนาภาพยนตร์ครับเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง นะครับ นี่ก็จะฉายในระบบดิจิตอลเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จอถัดมาครับช่างหมูภาพยนตร์นะครับ อ่าตอนนี้เบอร์โทรไม่มีนะฮะ ขึ้นจอไปแล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของหน่วยไม่คุ้นชินเหมือนทางจังหวัดสุพรรณนะครับ ถ้าทางจังหวัดสุพรรณก็จะพอรู้จักกันบ้างนิดๆนะครับ แล้วก็ น้องออยภาพยนตร์นะครับจอถัดมาเป็นของน้องออยภาพยนตร์ กำลังจะลงอุปกรณ์ กำลังจะลง อุปกรณ์เครื่องฉายกันนะครับ แล้วก็จอสุดท้ายนะครับ มานิตภาพยนตร์นะครับ มานิตภาพยนตร์นะครับ เบอร์โทรครับศูนย์ แปดหกหนึ่งห้าหกหนึ่ง สามแปดเก้านะครับศูนย์แปดหกหนึ่งห้าหกหนึ่งสามแปดเก้านะครับ นี่เป็นระบบ ของมานิตภาพยนตร์นะครับ อ่าต้องขออภัยนะครับถ่ายมาแล้วลืมนับว่ามีกี่จอ <laughs> อ่าลืมลืมนับครับว่ามีกี่จอนะครับ ดูแล้วสวยงามครับสวยงามมาก ย้อนแสงนิดๆนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะอ่า กำลังจะอ่าสตาร์ท เครื่องปั่นนะครับ กำลังจะสตาร์ทเครื่องปั่นนะครับ
เดินสายเมนแม่ก็จำด้วย ใครจะจำแล้ว
อ่านี่ตรงกลางนะครับหันหลังชนไม่ได้หันหน้าชนนะฮะ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เกียรติติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับเดี๋ยวไปชม ช่วงฉายกันนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ ถ้ามีโอกาสก็ จะได้เราชมกันช่วงฉายนะครับ วันนี้มีระบบฟิล์มนะครับตื่นเต้นนะครับมีระบบฟิล์มหลาย หลายหน่วยด้วยนะครับ ระบบฟิล์มหลายหน่วยด้วยนะครับวันนี้ ขอบคุณมิตรและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็พบกันในช่วงต่อไปนะครับ สวัสดีครับ